ต้นมากเกินไปครับผมนี่ครับผมเอาวิธีและแนวทางการทําสวนครับผมเราจะเอารถวิ่งข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้อ่าตรงนี้โปูงครับผมโปงแล้วก็ทําให้อ่าต้นยางมัน เติบโตได้ง่ายนะครับส่วนร่องกลางเราตรงบริเวณช่วงกลางๆแบบนี้นะครับเนาะแบบนี้ครับอยู่บริเวณกลางของอ่าร่องยางพารานะครับเนาะปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเนาะก็เป็นประสบการณ์ดีๆครับผมสำหรับจะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือน2เดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมันจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมาเนาะครับเนาะมันก็จะมาบังไวแน่นแบบนี้แล้วครับผมแน่นๆเลยครับผมอ่า หล <im sharing> uh, mm ังจากเขากําจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกยีคางแล้วครับผมเขาจะเอารถวิ่งข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้ตรงนี้ปงครับผมปงแล้วก็ทําให้ต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับส่วนร่องกลางเราที่ก้นนะครับเนาะเห็นพวกพี่ปลูกตรงนี้นะครับเนาะไม่ครับผมนี่ปลูกไม้ด้ครับผมส่วนมากนะครับมันจะปลูกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้นะครับเนาะบริเวณเอาแตหญ้าออกเสร็จจับเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะที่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 ตาแปะวครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผมว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผมเอาย้าออกสองข้างบริเวณต้นยางจะจะตุยหลว่าที่เหลือครับผมก็เลยต้นเล็กเลยเยอะนะครับนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเยอะๆครับผมแผงกล่องไปเบิ้งครับนะหลังจากการสำหรับการทำสวนครับผม มองหารถแทจบจะบ่เห็นเลยครับผมย้าลบมากครับผมสวยงามมากเลยครับผมญ้านะต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผมต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับน้องมันยังอยู่ะครับผมมันก็จะจะต้นน,ะ,นะครับน้องไอ้เพราะว่าพี่ปลูกตรงนี้นะครับน้องไ,ไม่ครับผมนี่ปลูกไม้ด้วยครับผมส่วนมากนะครับนองจะปลูกไม่ครับผมนี่ปลูกไม่นะครับน้งองบริบโบโเวณบอลบอลบอลลบเกินไป รับรถลากครับเป็นแบบนี้ครับผมก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณล่องกลางครับผมเขาจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อป้องกันแสงแดดปะทะต้นยางอย่างนี่ครับผมลดช่องว่างระหว่างความร้อนครับผมว่าให้นีพุมฮ้อนเผาผ่านต้นมากเกินไปครับผมนี่ครับผมวิธีและแนวทางการทําส่วนตัดหญ้าออกเสร็จจาบเรียบร้อยผมก็จะเป็นแบบนี้ก็จบต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผม ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับเนาะมันยังอยู่ครับผมมันจะจะหญยากวร็เจียเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ตรงบริเวณช่วงกลางๆแบบนี้นะครับเนาะแบบนี้ครับอยู่บริเวณกลางของอ่าล่องยางพารานะครับเนาะปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับนะก็เป็นประสบการณ์ดีๆถ้าผมสําหรับบริเวณไหยต้นยางพาราของเฮามัน เจอแดดยังเต็มที่ครับผมมันก็นจะจับหญ้าสวยงามมากยางพาร,ราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับปอีที่ผ่านมาครับต้องผมทําจนเตียนนะครับเนาะสะอาด แห่งแรงบ่ดได้ครับผมมันก็เลยตายไปครับผมตรงนี้นก็ต้องกับตุยไปหลายบ่เเวณให้ต้นยางพาราของเฮามันเจอแดดยังเต็มที่ครับผมมันก็จะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะคบเนาออีกเดือนสองเดือนย่ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะคบเนาะมันก็จะมาบังไว้นี่ครับผมลดช่องว่างระหว่างความร้อนครับผมบ่ให้นี้พุ่ม้อนเผาผ่านต้นมากเกินไปครับผมนี่ครับผมวิธีและแนวทางการทําส่วน แน่นแบบนี้แล้วครับผมแน่นๆเลยครับผมหลังจากเขากําจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละโบโ,โบโลบเกิน,นไปนะครับเนาะลากที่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 ตดัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิงครับผมว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผมเอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางมัตัดหญ้าออกเสร,ร็จจับเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ไปรอบครับผมข้างละรอบนะครับเนาะนี่คือวิธีแนวทางนะครับน้อเพื่อป้องกันนะไอ้ไผ่แรงนะครับเนาะถ้ามันเกิดอ่ามันแรงนะครับเนาะตัวนี้ผมจะเนี่ยครับผมเราจะเอารถวิ่งข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทําให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราบอ่าบโบลล็อกเลืนไปนะครับเนาะงแล้วครับที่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 ตาแล้วครับผมจะเอามาให้เบิงครับผม มันเป็นแบบไี้ครับผมนี่ครับผมเอาญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางย้าสวยงามมากยางพาราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้นะครับนาะมันเป็นแนวทางครับปีที่ผ่านมาแล้วครับต้องผมทําจนเตียนนะครับนาะสะอาดบอลบอบลบกเกินไปนะครับนาะล่าครับผมเอาเจะอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้อ่าตรงนี้ปูนครับผมปูนแล้วก็ทําให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราเต็มที่หรังคลิปนี้กับผมมีอย่างหลายครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้เรากต้องมาฝากแล้วก็มาเป็นกําลังแรงใจให้ขอจบคลิปไปสำนี้ครับผมสวัสดีครับจะจะตูดไหลว่าที่เหลือครับผมก็เลยอ่าต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมแผงกล่องไปบึงครับเนาะหลังจากประบการอ่า สำหรับการทาสวนครับผมมองหารถแทบจะบ่เห็นเลยครับผมหญ้าลกมากครับผมสวยงามมากเลยครับผมหญ้านะแน่นแบบนี้แล้วลครับผมแน่นๆนเลยครับผมหลังจากเขากําจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมนก็นจะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีขคางละจ่า ตุยหลยก่าที่เหลือผมก็เลยต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปรู้เยอะครับผมแห้งกล่องไปเบิงครับเนาะหลังจากเราแห้งแรงบอได้ครับเนาะมันก็เลยตายไปครับผมตรงนี้เนาะก็ต้องกับตุยไปหลยนะครับเนาะมาให้บเบิงครับผมนี่ครับผมถ้าเราตัดออกแบบนี้เนะองสวนบริเวณร่องกลางครับผมมันจะเหลือไว้แบบนี้ครับผมเอามาให้ดูนะครับเนาะนี่ผมเป็นแบบนี้ครับ ก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณล่องกลางครับผมเขาจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดปะทะต้นยางอย่างเต็มที่ต้องคลิปนี้กันผมมีอย่างหลายครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตัวนี้เราต้องมาฝากแล้วก็มาเป็นกําลังแลแจกให้ขอจบคลิปไปสานีนครับผมสวัสดีครับแน่นแบบนี้แล้วลระครับผมแน่นๆเลยครับผมอ่า หลังจากเขาํำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกยีบคางละที่ต้นนะครับนอกอ่ะเห็นพวกนี้ที่ปลูกตรงนี้นะครับนอกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้ด้วยครับผมส่วนมากนะครับมันจะปลูกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้นะครับนอะบริเวณเต็มที่สาหรับคลิปนี้กันผมนี้ยังหลายครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตัวนี้เราบต้องมาฝากแล้วก็มาเป็นกําลังแร่นจให้ขอจบคลิปไปสำนี้ครับผมสวัสดีครับเอาตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมาออกหลายครับผมแล้วตอนนี้ก็อ่ามันจะแน่นแบบนี้ครับผมเราต้องเอาหญ้าบริเวณรอบต้นแล้วก็นออีกอ่าอีกคนละล็อบทีที่ที่ที่ตัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผมามันเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับผมเอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางหมดัดหญ้าออกเสร็จจับเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนาะมันก็จะงออ่า บโบลบลินไปนะครับเนาะแล้ว้าตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะมันก็จะครับผมเอาจะเอารถวิ่งข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้อ่าตรงนี้โปรงครับผมโปรงแล้วก็ทําให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราครับเนาะมาให้เบิ้งครับผมนี่ครับผมถ้าเราตัดออกแบบนี้แล้วเราต้องส่วนบริเวณร่องกลางครับผมมันจะเหลือไว้แบบนี้ครับผมเอามาให้ดูนะครับเนาะนี่ครับผมครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทําให้ตรงนี้ปูนครับผมปูแล้วก็ทําให้ต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับส่วนร่องกลางเราจะแบบนี้ครับผมก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณร่องกลางครับผมเราจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดประแทต้นยางอยางจะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือนสองเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมาเนาะครับเนาะมันก็จะมาบังไว ต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผมต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับน้อมันยังอยู่ครับผมมันก็จะที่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 ตาแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผมว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผมเอาญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางแน่นแบบนี้แล้วหรครับผมแน่นแ่นเลยครับผมค่า หลังจากเขากําจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกยีคางแล้วรอบครับผมเอารถวิ่งรอบคางละรอบครับผม้างละ,อะร,ะอ,ะรบลอบ้างนี้หนึ่งรอบ้างนี้หนึ่งรอบนะคะนะะรับแล้วก็จะเ็ตให้บริเวณโคนต้นยางเล็กของเขาโบโบลกเกินไป ครับเนาแล้ครจะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับนาออีกเดือน2อเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผม,มจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะครับนาะมันก็จะมาบาังไว้บริเวณไถ้ต้นยางพาราของเฮ้ามันจเจอแดดยังเต็มที่ครับผมมันก็จะจัด ตัวยหล่ยกวที่เหลือผมก็เลยต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปรู้เยอะครับผมแผงกล่องไปบึงครับเนาะหลังจากย้าสวยงามมากยางพาราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้เนาะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับปีที่ผ่านมาแล้วครับทีงผมทําจนเตียนนะครับเนาะสะอาดโบบโลกเกินไปนะครับเนาะรากถ้าเต็มที่เราทำคลิปนี้กัน ผมมีอย่างหลายครับผมเจ็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้เราต้องมาฝากแล้วก็มาเป็นกำลังเล่นแจให้ขอจบคลิปไปสำนี้ครับผมสวัสดีครับเป็นแบบนี้ครับผมก็จะดูดีครับผม